ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะ
อันนี้คุณ
ค่ะ
เจียมน้อยเหรอ
ค่ะเซียนน้อยพารวยค่ะ อยาก ตามโค้งสุดท้ายของคุณพ่อค่ะ
คงใช่ได้เลย ครับโค้งสุดท้ายนี่มันชัวร์ๆอยู่แล้ว
ค่ะ เดี๋ยว
โค้งสุดท้ายนี่นะครับ มันพูดถึงว่าอย่าง02เนี่ยมันมี402 702ครับ
ค่ะนะคะ เดี๋ยวหนูขอเวลาเขียน หา
มันมีอยู่
เตรียมสมุดปากกา
มันถูก ครับมันมีอยู่8หางอ่ะ คือแน่ๆมันซ้ำกันเป็น2หาง2หางครับหลักร้อยอ่ะที่มันซ้ำกันที่จริงมันจะมีแค่5-6หางเอง
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ หาสมุดปากกาแป๊บหนึ่งค่ะ
แต่ข้างล่างนี่หลับตาซิ่งไงก็ถูกครับ
<laughs> ชอบอย่างนั้นเหรอพ่อ
วันนี้เข้าตรงๆครับวันนี้ไม่ต้องห่วงครับ
ไม่ต้องห่วงงวดนี้เข้าตรงๆนะพ่อเนาะ
ครับถูกต้องครับ
ค่ะอ่ะ คุณพ่อเซียน12 บาท
402 702ครับ
402
402 702
402
แล้วก็702
702งวดนี้จะตัดให้กี่หางคะคุณพ่อโค้งสุดท้าย
ครับ ของสุดท้ายที่จริงมันก็มีแค่ สี่ตัวเองครับมี02 72 07 79แค่นั้นเองครับ
อ๋อแต่ชุดสามตัวเพิ่งได้สอง
แต่ทีนี้มันที่3ตัวที่มันสองหางเพราะมันหลักร้อยครับมันเกี่ยวกับหลักร้อยถ้าเขาไม่ถูกตัวตรงเขาก็ไม่ยอมครับ
อ๋อ
เพราะหลักร้อยเราใส่402เนี่ยถ้ามันเกิดออก702เขาก็
ใช่ค่ะ
ว่าเราได้ครับ
ค่ะ
มันจำเป็นต้องให้ครับมันมีหลัก4กับหลัก7ครับ
อ๋อ402 702แล้วมีอะไรบ้างอีกคะคุณพ่อ
207 907
207
ครับ แล้วก็907ที่จริง207ไม่ต้องลงก็ได้เพราะมี702อันเดียวกันอยู่แล้วครับ
07 ค่ะ907เพื่อ
907
ค่ะ
แล้วก็472 972
472
972
972ค่ะ
แล้วก็479
479ค่ะ
แล้วก็742
742
ครับมันก็พูดถึงว่าผลจริงแล้วก็คือ มันได้กี่หางแล้ว7หางหรือ8
1 2 3 4 5 6 7 8หางค่ะคุณพ่อ
8หางถูกต้องแล้วทีนี้ ไอ้มันที่เหลือเนี่ยมันเป็นหางรองครับ4 5 1 1 5 2อ่ะ ตรงนี้เป็นหางรองเพราะ5นี่ที่จริงผมดับ5ดับ6ดับ8บนนะ
ค่ะ รอง อะไรนะคุณพ่อ
รองนี้มัน มีตัวดับแต่ว่าออกมาครับ
ค่ะมัน
มัน 4 4 5 1 1 5 2
4 5 1
1 5 2
1 5 2ค่ะ
แล้วก็973
973
แล้วก็07มันยังมีอีกตัวหนึ่งครับเป็นหลักร้อย107
107ค่ะ
สองหางแต่เด่นสุดนี่บอกเขาเลยนะครับว่า มันมี02 07 72 79ครับเด่นสุดมีสี่หาง
เด่นสุด4หางค่ะ
ครับถูกต้องครับ
มี702
02 02 02 07แต่ที่หลักสามตัวเนี่ยมัน402 40 702อยู่แล้วแต่เราไม่ต้องไปพูดว่าสองตัวให้เขาไปสี่หางครับ
ค่ะ 4หาง
02 07 72 79เองก็ถูกแล้วครับสองตัวบน
อ๋อตัดซื้อเป็น2ตัวบนนะคะ
ครับครับสองตัวบนครับ
ค่ะ
แต่มันมี4252เนี่ยผม ไม่ให้ไปครับมันดีดออกครับมันก็มีเหลืออีกถ้าเป็นหกหางก็4252ครับ
ค่ะ 4252เนาะพ่อค่ะ
ครับถูกต้องครับมีสองหลักหน่วยงวดนี้สองเด็ดครับสองหลักหน่วยเด็ด
2เด่นที่หลักหน่วย
ครับถูกต้องครับวิ่งสองด้วย
ค่ะวิ่ง2ข้างบนเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับวิ่งสองข้างบน
วิ่ง2บน
ครับ
วิ่ง2บน
ครับถูกต้องครับ
ค่ะ เราจะไปที่ข้างล่างแล้วทีนี้ค่ะ
ข้างล่างครับทีนี้ฮะข้างล่างมีหกหางครับ
ข้างล่าง6หาง
ครับ
ค่ะมีอะไรบ้างคะพ่อ
30 30 38
30 38
50 58
50 58
10 14
10 14
ที่จริง เราตัดจาก12หางเราตัดมาเหลือที่6หางธรรมดามันอย่างนี้นะครับ30 35 38 50 52 58 10 14 18 03 05 08แต่0เนี่ยมันก็ตัวกลับของมันมีกลับอยู่สองหาง30กับ50กลับนอกนั้นไม่ต้องกลับครับ
ค่ะ แต่วันนี้
เล่น
ตัดเอาเน้นๆเลยนะพ่อเหลืออยู่แค่1 2 3 4 5 6 หาง
เน้นๆก็ เน้น 5 6 6 5 6หางครับ
ค่ะ
เราบอกเขาว่าเด่นสุดก็ให้เลขศูนย์หลักหน่วย
อ๋อเด่นสุด0หลักหน่วย
หลักครับ30 50 10นี่คือไงก็ถูกสามหางนี่ครับ
ค่ะ เด่นสุด ศูนย์
เด่นสุดศูนย์หลักหน่วยครับ
หน่วย
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ถูกครับ30นี่เด่นสุดตัวรองก็50 10
30คือ
นอกนั้นก็ถ้ามี8มี58อย่างเดียวอย่างอื่น ไม่นั่นหรอกครับแต่ว่ากัน6หางเนี่ยมันถูกอยู่แล้วครับ ไม่ต้องซื้อกลับด้วย ถ้าซื้อกลับก็กลับมีแค่30
ค่ะ
03 50 05แต่ไม่ต้องกลับหรอกครับมันศูนย์หลักหน่วยอยู่แล้วงวดนี้
ค่ะ ศูนย์อยู่หลักหน่วยเนาะพ่อ
ครับศูนย์หลักหน่วยบอกเขาได้เลยครับ
ค่ะ
วิ่ง0 0หลักหน่วยข้างบนวิ่ง2 2หลักหน่วย
ข้างบนก็สองหลักหน่วย
ครับ
ข้างล่างก็ศูนย์
มันมีแค่02กับ72เองที่ออกได้ครับงวดนี้ครับ
ค่ะอ๋อถ้างั้นก็มีแค่สองหาง
ครับสองหางครับ
02
ครับ 72ครับ
0 02กับ72
ครับ แต่หลักร้อยมันต่างกันเองครับ
ค่ะ 02กับ72สวยเนาะพ่อ
ครับ ครับ มันออกได้แค่นี้ถ้า72มันเป็น73กับ79ครับมีแค่นี้มันก็ออกแค่นี้
ค่ะ
มันไม่มีเกินนี้หรอกครับแต่อยู่ใน12หางมันถูกอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แต่เด่นสุดมันก็คือ2หลักหน่วย
สองหลักหน่วย
ครับ
ค่ะ มีด้วยกัน
มันก็มีอยู่มันมีตอนนี้มันมี2หลักหน่วยก็มี02 72 42 52แค่นั้นเองไม่มีเกินนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ มีอยู่สี่หาง หนึ่ง สองสามสี่
ครับมีอยู่4 หางครับ ถ้ามันออกหลัก7ก็72 79ถ้าออกหลัก0ก็02 07ส่วนมากมันจะออกเนี่ยครับ ไม่ออก02ก็ออก72แล้วงวดนี้
อ๋อ ไม่02ก็72ข้างบนเนาะพ่อ
ครับครับถูกต้องครับ
ค่ะ
แต่วันนี้ผมนวดแล้วผมส่งไปนอกมันมี6 062 063แล้วก็มี082 083แล้วก็มี72 73หมดแล้วเนี่ยครับส่งไป ต่างประเทศก็ถูกกันเป็นแถวนั่นแหละเพียงแต่ว่า
ค่ะ ถูก
พอในประเทศมาผมตัด6ออกเห็น 8มันดังก็เลยใส่082
ค่ะ
083ดันแต่ออก063จนได้
ค่ะ ก็ยังดีถูกโต๊ดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ถูกโต๊ด
ไม่ถูกต้องแต่ถูกตรงเลยครับเพราะส่งต่างประเทศนี้ถูกตรง
เอ้า อ๋อ063ใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่063 062 082 083 มันมีแต่ว่าทีนี้ผมเห็นว่า8มันดังผมเลยไม่ส่งให้ครับ
อ๋อ ถูกตรง เอางวดนี้
ส่งเป็น082 083แค่
ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้ถูกตรงๆนะพ่อเนาะ
อันนี้ถูกตรงๆอยู่แล้วครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่หลักร้อยครบเนี่ยมันจะไม่ถูกตรง อย่างสมมติว่า
ค่ะ
อย่าง402เนี่ยถ้าออก702มันก็ไม่ถูกแค่02เห็นไหมฮะถ้าออก72เนี่ยถ้าเราไม่ใส่972เนี่ย472เนี่ยมันก็ไม่ได้ต้องใส่ครบ
ค่ะ
และตัวที่เผลอไม่ได้ก็คือ973ถ้ามันหลุด
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีในนั้นแหละครับ ถ้าออก07มันไม่ออก1ออก9มันก็ออก107มันก็ถูกอยู่แล้วหนีไม่พ้นครับ
มี ค่ะมีอยู่ในนี้หมดเรียบร้อยเนาะพ่อเนาะ
ตอนนี้ผม อยู่ในนี้เรียบร้อยหมดถ้าเขาซื้อ12หางเต็งโต๊ดมันถูกตรงอยู่แล้วครับ
เต็งโต๊ด
ก็เคยสมัยก่อนนี้ผมก็ออก12หางของบ่าวทีก็ถูกมายาวครับตหลังบ่าวทีไม่มีลูกค้าให้ผมไม่ส่งให้ครับ
ค่ะ
ก็มาส่งคุณเจ้าเดียวตอนนี้ไม่มีใครนะครับ มีส่งของคุณเจ้าเดียวเอง
ค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อ
เจ้าอื่นก็ไม่มีแล้วให้เจ้าเตรียมน้อยเจ้าเดียวพอแล้วเดี๋ยวข้างล่างงวดนี้6หางเนี่ยที่ไงก็ถูกนะครับ301 050
อ้าวข้างล่าง
ครับข้างล่าง
แค่ 6หางนะคะ
ถ้าเขาเล่นตัวละพันเขาได้70,000นะเที่ยวนี้
ค่ะ
30 50 7 10ครับ
ค่ะ
แต่30ที่เด่นสุด
30เด่นกว่าเพื่อนเลย
ใช่ถูกต้องมันหลัก3ครับ
ถ้าอยากจะกลับก็กลับได้เนาะพ่อ
ก็กลับมันมีกลับ03กับ05ไงครับอยู่กลับอยู่เนี่ยแต่ว่าถ้าให้ไปอีกมันก็เป็น8หางใช่ไหมล่ะแต่นี้ศูนย์มัน09แล้วมันออก0อีกมันก็ออกได้ครับคือ03
ค่ะ ค่ะ
05แต่ว่าเราไม่ให้กลับเพราะว่าเด่นมันเด่นหลัก10เด่นหลัก3หลัก5หลัก1อยู่แล้ว แต่6หางนี่ถูกอยู่แล้วครับแต่ซื้อหนักนี่ก็คือ30 50 10ตัวรองก็มี1 4 5 8 3 8เลย
ค่ะ
แม่6หางนี่ถูกอยู่แล้วครับไม่ต้องซื้อกลับ
ไม่ต้องกลับก็ถูกแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับถูกต้องครับหวยผมไม่ต้องกลับสักทีครับ
ค่ะ
ไม่ว่าบนว่าล่าง ก็ถูกตรงๆไม่เคยมีตัวกลับ เพราะเรารู้หลักอยู่แล้วครับ
ค่ะ
เพราะว่าใครซื้อ1หลัก10เนี่ยเจ๊งไม่ออกครับ1บอร์ดหลัก10 8บอร์ดหลักหน่วยหลักหน่วยนี่ถ้ามี8เจ๊งครับไม่ถูก
อ๋อ1หลักสิบบอร์ดคือข้างบนใช่ไหมคะ
ไม่เกิด ข้างบนครับข้างบน1หลัก10บอร์ด
ค่ะ
8หลักหน่วยบอร์ดใครซื้อ1หลัก10ใส่1อะไรแล้วแต่ไม่มีทางถูกครับชาติหน้า
ค่ะรอชาติหน้า
เขาเรียกหลัก10ดับนี่ของผมดับไม่เคยถูกไม่มีใครซื้อได้ถูกครับเป็นร้อยๆงวดก็ไม่ถูก
ค่ะ
แล้วครับ8หลักหน่วยดับขาดหมดไม่เกิด
หลักหน่วยดับขาดเนาะพ่อเนาะ
ดับขาด8ครับไม่มีเกิด
8ไม่มีเกิดเลย
ครับถูกต้องครับแต่ถ้าดับจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ดับทั้งหมดเลยนะครับ5 6 8ที่ดับทั้งหมดทุกหลัก
อ๋อห้า
แต่ว่าก็เกิดได้ครับมันเกิดได้แค่เกิดได้เฉพาะหลัก8อย่างเดียว
ค่ะ
8ก็ไม่อยู่หลักหน่วยครับต้องไปอยู่หลักสิบหลักร้อย
ค่ะ ชัดเจนแล้วนะพ่อเนาะ
แต่ว่าครับครับโอเคครับชัดเจนแล้วครับเดี๋ยวนี้ไปออกมาได้เลย12หางนี้บอกเขาเลยซื้อเต็มต้นซื้อยังไงก็ได้เงินใช้
ค่ะ ค่ะ
ครับ ไม่ต้องเล่น2ตัวก็ยังได้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อค่ะ
8 2 3 2ตัวล่างเนี่ยผมซื้อให้ซื้อ6หางครบนะครับแต่เด่นให้ซื้อ30 50 10ซื้อหนักตอนนั้นเป็นตัวรองหมดครับ38 58 4ตัวรอง
ค่ะ
แค่นั้นแหละครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนี้เซียนน้อยเอาไปเล่นเองใครเงินใช้30 50 10เนี่ย ข้างล่างตรงแค่เลยครับวันนี้หนีไปพ้นครับ
ค่ะหนีไม่พ้นงวดนี้
งวดแล้วเนี่ย งวดแล้วผมเสียดาย ตรงที่ผมดีดออก09ที่จริงมันมี05
ค่ะ
07 09เห็นว่า9คงไม่มามันดีดออกให้เหลือ 05หางเดียวปักเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
เรารู้อยู่แล้วมี0กับ5หลักสิบหมดแล้ววันนี้ก็มี3มี5มี1ซื้อยังไงก็ถูกครับ30 50 10
ค่ะชัดเจนแล้วค่ะคุณพ่อค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะ ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ